ไปจัดสวนเล็กง่ายๆ ไปกันเลยค่ะ วันนี้เรามาปลูกไม้ใบมงคลกันค่ะ อันดับแรกก็ใส่ดินลงไปในกระถางนะคะ จากนั้นคุณย่าก็จะปลูกไม้ใบนะคะ เป็นต้นเพชรน้ำหนึ่งนะคะ เป็นใบสีขาวค่ะ สีขาวสดใสสวยค่ะ มีลายจุดสีเขียวค่ะ เป็นไม้ชื่อมงคลนะคะ ชื่อเพชรน้ำหนึ่งค่ะ ออกมาแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปคุณย่าก็จะปลูกต้นเงินเต็มบ้านค่ะ ซึ่งเป็นไม้ใบสวยแล้วก็ทนค่ะ สามารถอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ได้สบายมากค่ะ จะมีใบสีเขียวนะคะ ใบออกหนาๆนะคะ แล้วก็มีความเป็นเขียวออกเงินเงินนะคะ เป็นสีเงินค่ะ เขียวหม่นหม่นเงินเงินนะคะ อันนี้ก็จะดูแลง่ายค่ะ ไม้ที่ปลูกนี่คุณย่าใช้แบบเป็นเหมือนเหมือนเหมือนตัดข้อออกมาปลูกเหมือนปักชำอะค่ะ พื้นที่บริเวณนี้จะมีความครึ้มมากเลยค่ะ เพราะว่าจะมีไม้ใหญ่หลายอย่างอยู่บริเวณนี้ ซึ่งเป็นไม้มงคลเหมือนกันค่ะ ปลูกเงินเต็มบ้านเสร็จแล้ว ต่อไปด้านในคุณย่าก็จะปลูกต้นนางกวักนะคะ ไว้ด้านในเพราะว่าเขาต้นสูงนะคะ ส่วนแปลงต่อไปพื้นที่ด้านหน้า คุณย่าก็จะปลูกไม้ดอกสีสดใสนะคะ เป็นไม้ที่อยู่ในร่มได้ดี นั่นก็คือต้นพรมญี่ปุ่นค่ะ มีมีสีใบมีหลายสีนะคะ สวยงามค่ะ แล้วก็มีดอกสีสดใสค่ะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ คุณย่าก็จะรื้อเอาไม้ที่มีอยู่ที่เนี่ยนะคะ มามาจัดสวนนะคะ เพราะว่าถ้าไม่จัดมันก็จะรกนะคะ ก็จะจัดไปเรื่อยๆช่วงโควิดเนี่ยแหละค่ะ แล้วคุณย่าก็ใช้อิฐเช่นเคยนะคะ มาก่อเป็นรั้วนะคะ เพื่อให้เขาดูมีความเป็นสัดส่วนนะคะ ไม่เกะกะนะคะ ดูสวยงามค่ะ จากนั้นก็กวาดนะคะ ทำความสะอาดนะคะ เพื่อที่สวนจะได้ดูสวยสะอาดนะคะ แล้วก็รดน้ำ เราจะรดน้ำเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเนื่องจากต้นไม้ที่เราปลูกนี่เราปลูกในลักษณะเหมือนการปักชำนะคะ เพราะว่าต้นไม้พวกนี้จะเป็นต้นไม้ที่ปักชำง่ายนะคะ ปลูกโดยที่ไม่ต้องขุดทั้งรากมาก็ได้ค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นได้นะคะว่าการที่เราทำรั้วนะคะ จากเดิมที่ไม่มีรั้วกับตอนนี้ที่มีรั้ว มันจะดูแตกต่างกันมากเลยนะคะ ตอนนี้รั้วจะดูดี จะดูแบบว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดนะคะ สวยน่ารักกว่าเดิมนะคะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าสนใจต้นไม้หรืออยากจัดสวน สามารถสอบถามได้นะคะ สอบถามได้ที่พี่หนิงนะคะ ที่เพจต้นไม้ยิ้มสมายพลานซ์ค่ะ หรือที่ ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ สอบถามได้ค่ะ
เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม แล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ บาย